เจ้พี่น้องหวัดดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบอจ้าคอยก็สบายดีอยู่มานี่อุ้ยเอาไหมเดี๋ยวจะพูดไทยเวอร์ชันไทย จ้าเอ๋พี่น้องสุขุสุคนสวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันไหมคะวันนี้ยายชมพูจะมาอะไรคะวันนี้ยายชมพูจะมาโปรโมทสินค้านี่โปรโมทสินค้าเชอร์มานคอลลาเจนเจนเจนมีสีมีสีชมพูแล้วก็สีส้มเป็นวิตามินซีวิตามินซี pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ผลิตจากญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเลิศสมันตลาดวิตามินซี pure เชอร์มานคอลลาเจนเจนเจน ดื่มคู่กันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ผิวจะได้สวยๆนะคะอย่าลืมนะคะมีสีชมพูแล้วก็สีส้มนะคะดื่มคู่กันนะคะเดี๋ยวยังพูจะมาสาธิตวิธีดื่มให้ดูเลือกสมันตันเลยค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีส่งปลายทางนะคะโอ้ยไม่ใช่มีส่งปลายทางมีโอนปลายทางนะคะมีโอนปลายทางค่ะนี่เลือกสมันตันเลยแล้วก็ใส่นี่สีส้มไอ้สีอ่ะสีสีชมพูไปเลยสีชมพูเหมือนชื่อยายชมพูเนี่ยเห็นไหม ระฆังการันตีใส่ไปเลยนะคะผิวจะได้สวยๆร่างกายจะได้แข็งแรงสมบูรณ์หมายว่าเพื่อนบอกว่าเจ็บปวดเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเงี้ยถ้าเราดื่มเป็นประจำอ่ะมันก็จะค่อยๆลบเลือนหายไปนะคะดื่มเป็นประจำนะคะเห็นไหมวิตามินซีเพียวนะคะนี่มันจะมีช้อนเล็กๆของมันมันจะออกส้มๆหน่อยไม่ต้องไปใส่เยอะใส่แค่ช้อนเดียว ใส่ช้อนเดียวนี่ผสมไปเลย หรือถ้าเราไม่ไปใส่ผสมกันเราก็ใส่กับอาหารก็ได้เวลาเรากินอาหารเนี้ยเวลาเรากินอาหารกินน้ำดื่มอะไรเงี้ยเราก็ไปผสมกันไหมเป็นวิตามินเพียววิตามินซีเพียวนะคะแล้วก็นี่เป็นคอลลาเจนเชอร์มานมานมานอย่าลืมนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นแบบว่าดื่มแล้วรสชาติมันแบบว่ามันไม่มันไม่ทำให้อาหารสีพูดก็พูดผิดพูดถูกมันไม่ทำให้รสชาติอาหารเปลี่ยนเออไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่คาวกินง่ายนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆสุขุสุคนซื้อติดบ้านไว้ให้คนแก่ให้คนหนุ่มให้เด็กให้คนชรานะคะอย่าลืมนะคะซื้อติดบ้านไว้ ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะดื่มเป็นประจำนะคะเช้าเย็นก็ได้ดื่มตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้นะคะวันละช้อนนะคะอย่าเกินสองช้อนเพื่อนบอกว่าอย่างนี้ เจ้าของแบรนด์เพื่อนบอกว่าดื่มได้วันละ สองช้อนเนี่ยสองช้อนสองช้อนโต๊ะเนี่ยสองช้อนเนี่ยช้อนในช้อนตวงเนี่ยช้อนตวงเนี่ยตอนเช้าดื่มวันละช้อนตอนเย็นดื่มวันละช้อนอืมดื่มสม่ำเสมอทุกวันอืมเจ็บปวดตามข้อตามกระดูกกระเดี่ยวมันก็จะค่อยๆหายไปนะคะอย่าลืมนะคะดื่มคู่กันเนี่ยจะเห็นผลดีเร็วเพิ่นว่าจังสั้นอืมอย่าลืมนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทแม้มันละลายง่าย นี่ ดื่มกับนมกับอะไรก็ได้กับอาหารเนี่ยไปผสมอาหารก็ได้ไหมจะมาดื่มกันเลยนะคะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะดื่มเราต้องทำอย่างนี้ไหม ทำอย่างนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง มีเก็บปลายทางนะคะอืมเพียวคอลลาเจนเบาเลยจะไม่กันเลยจะดื่มให้ดู เลิศสมิแต่อย่าลืมนะคะ เพียวคอลลาเจนวิตามินซีสีส้มนะคะอย่าลืมนะคะ เชอร์มานผลิตภัณฑ์เชอร์มาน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 ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนั้นนั้นมีเก็บปลายทางนะคะอย่าลืมนะคะส่งฟรีทั่วโลกเพิ่นว่าจังสั้น